สร้างประเทศไทยให้โปร่งใส รวมพลังต่อต้านคอร์รัปชัน องค์กรสีขาวต้นแบบของประเทศไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มากันที่งานปาฐกถาพิเศษ สร้างประเทศไทยให้โปร่งใสเตรียมพร้อมเข้าสู่ AEC ค่ะ งานนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามด้านในกันค่ะ
มูลนิธิธรรมดี ร่วมกับองค์กรภาคี จัดงานปาฐกถาพิเศษ สร้างประเทศไทยให้โปร่งใส เตรียมพร้อมสู่ AEC โดยมีดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นองค์ปาฐกถา พร้อมประกาศผลรางวัล โครงการศึกษาองค์กรสีขาวต้นแบบของประเทศไทย ซึ่งได้เปิดรับสมัครให้นิสิตนักศึกษา จากสถาบันในระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ ในระดับปริญญาตรีและปริญญาโท เข้าร่วมการทำวิจัยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับคุณดนัยจันเจ้าฉายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องขวัญครับ
ค่ะ อยากทราบถึงจุดประสงค์ของโครงการนี้หน่อยอะค่ะ ว่าจัดตั้งขึ้นเพื่ออะไรค่ะ
ครับก็ครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกที่เราได้มีการให้ทุนวิจัยสำหรับมหาวิทยาลัยครับในการที่จะไปศึกษาค้นคว้าถึงองค์กรสีขาวต้นแบบของประเทศไทย หมายถึงว่าเป็นองค์กรที่ทำธุรกิจโดยโปร่งใสตรงไปตรงมาไม่ทุจริตคอร์รัปชันเพราะว่าณขณะนี้ครับก็เชื่อว่าคนไทยในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนก็ดี ภาคราชการก็ดี แล้วก็ SME ด้วยนะครับ เราก็ต้องการที่จะอยู่ในแสงสว่าง คือทำธุรกิจที่ตรงไปตรงมาไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันก็วันนี้ก็5มหาวิทยาลัยชั้นนำก็ได้รับรางวัลไปจากดร.สุเมธตันติเวชกุลครับ
โดยในงานประกาศผลรางวัลดังกล่าว ได้รับเกียรติจากหลายๆฝ่าย ตลอดจนนักวิชาการจากหน่วยงาน สถาบันการศึกษา นักธุรกิจ นับเป็นการรวมพลังคนไทยที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ พร้อมจุดประกายให้สังคมตื่นตัวในการขจัดปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปจากประเทศชาติค่ะ
ก็วันนี้ก็มีความรู้สึกดีใจมากที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งในวันนี้จากมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ โครงการนี้ก็ให้แนวคิดกับเราหลาย ๆ ด้าน เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ธุรกิจสีขาวก็เป็นสิ่งที่หายาก แล้วก็สิ่งที่เราเลือกมานะคะ ก็เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตเพื่อธุรกิจสีขาว ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สามารถเป็นครัวของโลกนะคะ ทุกเพศทุกวัยทุกชาตินะคะ สามารถนำไปปลูกรับประทานได้ รู้สึกดีใจมากที่ได้รางวัลในครั้งนี้ เพราะว่าธุรกิจไวโอเชียนนะคะ เป็นธุรกิจที่สามารถนำไปสร้างสรรค์ได้ต่อไป แล้วก็ต่อยอด เพราะว่าธุรกิจเป็นธุรกิจที่ หายาก ซึ่งเราก็พยายามค้นหาแล้วก็ทำวิจัยธุรกิจของบริษัทเพื่อนเกษตรกรจำกัดขึ้นมานะคะ ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยพายัพ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการสำนักงาน DMG คุณดนัยจันเจ้าฉาย พี่ๆทุกๆคน แล้วก็เพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยทั้ง 4 สถาบันที่เข้าร่วมกับเรานะคะ รวมกับเราเป็น 5 สถาบันในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ และคราวหน้าขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดนะคะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ